สบายดีสบายดีมาทุกคน วันนี้มาอยู่กับน้องรถที่ช่องน้องรจนาล้องชานอีกแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้น้องรถจะอยู่ นี่ทุกคน หน้าตู้ ATM มื้อนี้น้องรถซี่มากดเงินครั้งแรก YouTube เนาะที่ได้กดอยู่อัน ตู้ ATM ว่ากดเงิน YouTube อยู่ที่ลาวเฮาสิได้กี่บาทเนาะคะทุกคนว่าสิได้จักล้านเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิได้จักพันเนาะ เพราะว่าแต่ละเทื่อหันบ่ได้กดจักเทื่อเนาะหมดก่อนเนาะ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกดเงินกันเลยเนาะทุกคน ครั้งแรกที่มากดอยู่ตู้ ATM นะว่าสิได้กี่ล้านนะคะทุกคน เดี๋ยวถ้า คิวเพิ่นกดแล้วนะน้องรถก็สิไปกดเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่า น้องรถกดเงินมาสิได้เท่าใดเนาะเดี๋ยวถ้ารุ่นท้ายคลิปเด้อเนาะแม่นไผเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ต้องเบิ่งให้จบเนาะ เดี๋ยวอัน ถ้าฮอดคิวของเราจึงไปกดเพราะว่าอยู่แคมทางนี้รถก็หลายแหงแล้วก็มีหลายคนมาท้ากดเนาะ ถ้าสิเข้าอันธนาคารกับกระเทินเนาะ แบบเขาเจ้ามากดแบบเทอละเล็กเทอละน้อยสินะ มันก็จะมีหลายๆบัตรเนาะ มันก็จำกัดวงเงินแน่ เดี๋ยวถ้าเพิ่นกดแล้วแล้วน้องรถจะสิไปเนาะ เฮากดมาแล้วยกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเฮารอท่าเพิ่นกดแล้วเฮาสิเข้าไปอีกเนาะเฮากดไล่เกินไปแล้วคิวยาวอะติ <laughs> โอเคไปไปเลย ทุกคนตอนนี้น้องรถกลับไปกดเงิน YouTube อยู่ที่ตู้ ATM อยู่ที่ลาวมาแล้วเนาะว่ามาเบิ่งกันว่าสิได้เท่าไหร่เนาะ มาดูกันว่าจะได้กี่บาทนะคะ กดเงินครั้งแรกอยู่ที่สปป.ลาว เพราะว่าแต่ละเทื่อหันยังบ่ทันได้เกิดบ่ทันได้กดเนาะหมดก่อนเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าได้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวน้องรถแยกก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ มันปนกันมาเลยเดี๋ยวแปลงกล้องแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอแยกก่อนเนาะ ตัวนี้น้องรถไปกดอยู่ที่ตู้ ATM เนาะเพราะว่าบ่ได้เข้าธนาคาร ก็เลยว่ากดอยู่ตู้ ATM เลยเพราะว่า เงินเราก็ไม่เยอะนะคะ มาเบิ่งกันว่า เงินได้เงินจาก YouTube แล้วมาเป็นเงินลาวนี่สิได้เท่าไหร่เนาะ คือน้องรถกดนะเกือบบ่ได้เนาะทุกคนเพราะว่า เวลากดรหัสบัตรเข้าไปมันบ่ถูกต้องเนาะน้องรถก็เลยว่าลอง 2-3 เทื่อไปเลยจึงได้นะทุกคน เดี๋ยวน้องรถจะ นับก่อนแล้วก็แยกก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง ทุกคนมาลุ้นนำกันว่าสิได้เท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็คือกดครั้งแรก กดเงินได้จาก YouTube ครั้งแรก อยู่ที่ เวียงจันทน์ ว่าสิได้เท่าไหร่เนาะ เพราะว่า เงิน YouTube มันจะได้เป็นเงินดอลลาร์เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าจะได้เงินจาก YouTube เท่าไหร่เป็นเงินกีบ คลิปนี้มีเซอร์ไพรส์ค่ะทุกคน นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ เสร็จแล้ว นะ มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ สิมาพี่วะ เอาเป๊ปซี่มาเลยนะ <laughs> มาดูกันนะคะว่าจะได้เท่าไหร่นะคะทุกคน จะเป็นเงินกีบเท่าไหร่ อันนี้อย่างงั้นนะเนาะอย่างเอาออกบ่ทันมืดเทื่ออย่างอีกน้อยหนึ่งเพราะว่ามันเกินกำหนดกดแล้วเนาะเพราะว่าบัตรของน้องรถมันอันมีกำหนดกดเนาะทุกคนนี่
โอ้
เยอะอยู่นะคะมึงเด้อเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวน้องรถทำให้มันสวยๆก่อนนะคะ
จักเดือนหะนะ
โอ้หลายเดือนเติบ
ตั้งแต่ หลายเดือนเนาะ2-3 เดือนว่ะ
เนี่ย
ถอนบ่ได้จ่ายติ
เนี่ยว่าอัน
บ่ได้กดออกมา
เดือนนั้นน่ะนั่นดิ เดือนนั้นแม่นั่น อีหยังวะ 2-3 เดือนแล้วจึงได้เทื่อนึง
อืม
นี่นะคะทุกคน นี่ก็เป็นเงินรายได้จาก YouTube ค่ะ เห็นไหมวะ โอ้ยโอ้ย
อืมอืมอืม
ตื่นเต้น
ให้แบ่งไหม
ไม่ ให้จับช่วย
ให้จับช่วยไหม
นี่เนาะ น้องลี่ก็ยังบ่ทันได้เมื่อเนาะน้องลี่เป็นตากล้องอยู่น้องลี่นะ นี่ อันนี้ก็คือเงินรายได้จาก YouTube นะคะทุกคน อันนี้เป็นเงินรายได้จาก YouTube แท้ๆทุกคน พูดอะไร <laughs> เงินรายได้จาก YouTube แท้ๆเนาะอันนี้ซึ่งได้อัน
ได้มาจากความพยายามของเรา
เก็บทอนมา หลายเดือนเติบเนาะเพราะว่า มันแบบว่าบ่ได้ทุกเดือนได้ทุกคนมันจะแบบว่ามันแบบ มันบ่ถือกำหนดมันก็บ่ได้มันก็จะเก็บเก็บเก็บจนฮอด100 ดอลลาร์แล้วมันก็จึงจะสามารถถอนเงินออกได้เนาะ นี่นะคะ
เฮ็ดเป็นยูทูบเบอร์นี่ผู้ใดบ่มีความอดทนแม่นท่าบ่ได้เนาะ
แม่นแล้วเนาะทุกคน
เฮ็ดบ่ได้
อันนี้ก็เป็นเงินที่สะสมมาในเวลา2-3 เดือนเนาะทุกคน
โอ้ยเอาเอาเอา
ก็ มือสั่นนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นความตั้งใจของเฮาเฮ็ด YouTube มานะคะทุกคน ก็เฮาไปกดเงินเนาะมันก็มีปัญหาเนาะว่าสิกดมาเมื่อบัดเดียวแล้ว
อืม
มันก็เป็นปัญหา เพราะว่า ตู้มันมีปัญหาแด้เพราะว่าน้องรถไปเปลี่ยนบัตรใหม่แล้วมันมีปัญหากดออกบ่ได้หมดเนาะ กำหนดมื้อหนึ่งมันจะกดได้แต่เพียงอัน9 ล้านเนาะ
มันขึ้นกับบัตร
แม่น
แต่ละบัตร
ก็เลยว่ากดได้แต่ซ้ำนี้ ยังกดออกมาบ่หมดยังน้อยนึงเนาะ อันนี้ก็ต้องขอขอบใจอัน PPFC เนาะทุกคน ถ้าบ่มี PPFC น้องๆ FC เนาะ เพราะว่ามีน้องคนหนึงมาคอมเมนต์เนาะขอบใจแต่ PPFC ท่านบ่ขอบใจน้อง FC เดี๋ยวบ่เนาะเพิ่นว่าเนี่ย <laughs> ก็ขอบใจมาทุกคนนะหั่นแหละเนาะ ถ้าบ่มีทุกคนพวกเฮาก็สิบ่มีมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นเงินน้ำพักน้ำแฮงของเฮาเนาะ
กี่บาท
เป็นเงินกีบก็9 ล้านนะคะ1 4 6 8 9ตัวนี้ก็เป็นเงินกีบ9 ล้านนะคะทุกคน เยอะมาก
เป็นเงินบาทเลย
เงินบาทก็ประมาณ20,000กว่า
กี่บาท
เพราะว่า ตอนนี้เงินขึ้น
อืม
นะคะทุกคน รายได้ทั้งหมดเป็นเงินกีบที่กดจากตู้สปปลาวเนาะก็จะได้ประมาณ 12 ล้านหรือว่า10ประมาณ 13 ล้านกว่าเนาะทุกคนถ้า เพราะว่าอันเงิน YouTube เขาจะจ่ายเป็น ดอลลาร์เนาะแล้วก็จะ มาแลกเป็นเงินกีบเนาะเพราะว่าน้องรถยังบ่มีบัญชีดอลลาร์ก็เลยว่าการแลกเงินมันก็จะได้ต่ำหั้นนะ ก็เลยว่ามื้อหน้าก็จะไปเปิดบัญชี ดอลลาร์เนาะเพื่อ เฮาได้เงินมาแล้วเฮาก็ไปแลกอยู่ทางนอกเพื่อว่าเรทมันก็จะได้สูงขึ้นสินะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ก็เอามาให้พี่ๆเบิ่งเนาะว่าความสำเร็จของเฮาและก็ความภูมิใจของเฮาเนาะที่พี่ๆได้คอยสนับสนุนคอย Subscribe คอยติดตามเฮามาตลอดเนาะอันนี้ก็เป็นเงินจาก YouTube ของเราค่ะ นี่เนาะ ก็เอามาให้พี่ๆเบิ่งว่ากดเงินอยู่ ตู้ ATM อยู่ลาวเฮานี่สิได้เท่าใดเงินจาก YouTube เนาะเพราะว่าน้องรถก็ยังบ่เคยได้กดเนาะ นะคะทุกคนก็ตั้งใจเฮ็ด YouTube มากะ หากะได้นี่เนาะ ได้แล้วเนาะได้สองเทื่อเนาะแต่ยังบ่ได้กด ออกมานะคะทุกคน
ได้อยู่แต่หากบ่ได้กดออกมาจ่าย
นั่นแหละได้สองเทื่อ
อืม
เพราะว่ามันบ่ได้อัน ตรงวันที่ทุกเดือนนะทุกคนมันก็เลื่อนเลื่อนไปเลื่อนมาเนาะก็ประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นเงินกีบคันว่าเป็นเงินกีบนี่คือว่าหลายหลายเนาะว่าเป็นล้านถ้าไปเทียบใส่เงินอันประเทศอื่นแล้วก็คือว่าแบบ ธรรมดาเนาะทุกคน คันว่าล้านบาทโอ้ จักกี่แสน
กี่ตื้อ
จักกี่ล้าน350 ล้านของเรา ถ้าเป็นล้านบาทนะ ก็ประมาณนี้เนาะทุกคน ก็คือเงิน YouTube ของน้องลี่ยังบ่ทันได้เทื่อเนาะเพราะว่าหากยืนยันพินไปก็รอท่าอีกประมาณ 4-5 มื้อหรือว่าอาทิตย์หนึ่งเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกตึมถ้ามัน เงินเข้าบัญชีมันก็จะเตือนเนาะเพราะว่าน้องรถผูกบัญชีเดียวกันเนาะ โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะการกดเงินจากรายได้จาก YouTube ก็จะประมาณนี้เนาะ ทาง YouTube ฮันแม่นได้เงิน100 ดอลลาร์แล้วเพิ่นจึงสามารถอัน ถอนออกมาได้ นะคะทุกคน100 ดอลลาร์เดี๋ยวนี้ก็เรทเงินมันลงแล้วเนาะบัดนี้ผ่านธนาคารแล้วมันก็ แบบเพิ่นหักเรทรายเรทต่ำเนาะถ้าเราอยากได้เรทสูงเราก็ต้องมีบัญชีดอลลาร์แล้วก็เอาไปแลกอยู่ข้างนอกเอาเนาะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้น้องรถยังใช้มันสีกีบอยู่เนาะมันก็เลยว่าได้น้อยเนาะทุกคน โอเคค่ะคลิปนี้น้องรถก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามซองเฮาซองคนไอ้น้องลองซ่าเนาะทุกคนถ้าบ่มีพี่ๆ FC หรือว่าทุกๆคนมาติดตามกะบ่มีมื้อนี้เนาะแล้วก็ขอบใจผู้สนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีที่คอย support
ทุกๆคน
เฮามาสองคนมาตลอดเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องรถก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย